เอาละครับ เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ เป็นข่าวหน้าหนึ่งอีกแล้วครับ กับวงการฟุตบอลเวียดนามนะครับ บอสใหญ่แห่งฮองอันยาลายนะครับ ทีมที่พี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง คุมทีมอยู่ ประกาศอาจจะไม่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลวีลีก1นะครับ ปี 2023 หลัง VPF นะครับ ห้ามโปรโมทสปอนเซอร์ใหม่สัญชาติไทยอย่างคาราบาว โดยให้เหตุผลว่าผู้สนับสนุนฟุตบอลวีลีกเป็นแบรนด์เครื่องดื่มชูกำลังเช่นกัน หลังจากที่ได้รับจดหมายอย่างเป็นทางการนะครับ ประธานสโมสรฮองอัญญาลายได้กล่าวว่า ถ้า VPF ไม่เห็นด้วยที่จะส่งเสริมสปอนเซอร์ เราก็พร้อมที่จะหยุดเล่น มันเจ็บปวดมาก เรานั้นก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกเล่นหรือพักการแข่งขันในฤดูกาลนี้ เอาละครับ งานนี้พี่ซิโก้ของเราจะต้องกลับมาที่ประเทศไทยของเราหรือเปล่านะครับ หรือว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ